สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็จะมาเช็คกันสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในงวดที่ห้านี้สำหรับเงินที่ท่านจะได้รับเงินส่วนต่างว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างไรนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็มาเช็คเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สามงวดที่ห้าจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพารางวดนี้ชาวสวนอดได้เงินประกันรายได้ยางพาราพูดง่ายๆก็คือว่าแห้วไม่ได้ในนั่นเองครับเพราะว่าราคายางพาราสูงมากในช่วงที่ผ่านมานั่นเองครับ เราก็มาดูความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สาม ใช้วงเงินงบประมาณทั้งสิ้นกลมๆก็หมื่นกว่าล้านบาทสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยททั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูยังมีต่อเนื่องยังมีต่อเนื่องนั่นเองครับล่าสุดมาถึงงวดที่ห้าแล้วนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนายณกรณ์ ตรรกวีรพัฒน์ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เผยว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราวันนี้วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเคาะราคาเกณฑ์เกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้ยางพาราในงวดที่ห้าประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยราคายางแผ่นดิบอยู่ที่ หกสิบ บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำยางสดราคาที่ หกสิบเอ็ด บาท แปด สตางค์ต่อกิโลกรัม และสามก็คือน้ำยางก้อนถ้วยที่ ยี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเอง ซึ่งยางพาราทั้งสามชนิดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงขายเกินสูงกว่าราคาที่รัฐบาลได้ประกันไว้รัฐบาลงวดนี้เลยไม่ต้องจ่ายชดเชยให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนั่นเองก็ถือว่าได้ราคาดีแล้วนั่นเองครับ สำหรับการจ่ายชดเชยประกันรายได้ยางพารามีการแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละหกสิบและคนกรีดร้อยละสี่สิบของรายได้ทั้งหมดรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่เกษตรกรที่จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างจะต้องขึ้นทะเบียนทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยทในวันที่ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนแป ดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบแปด รายนั่นเอง เกษตรกรชาวสวนยางสามารถเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์ของกยทนี้ได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็คืองวดนี้เราไม่ได้เราก็ไปลุ้นงวดย้อนหลังนะครับ ที่ท่านยังไม่ได้ก็คืองวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ผ่านมานั่นเอง คิดว่าท่านจะได้ในส่วนที่ผ่านมานั่นเองครับ หากตรวจสอบลิงก์แล้วข้อมูลอัปเดตไม่ต้องข้อมูลไม่อัปเดตไม่ต้องกังวลได้เงินแน่นอนตอนนี้ผมได้รวบรวมรายชื่อเกษตรกรชาวชาวสวนยางให้กยทไปเป็นที่เรียบร้อยธกสเกษตรกรชาวสวนยางสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ของลิงก์ธกสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีปัญหาขอให้สอบถามได้ที่กยทและธกสสาขาใกล้บ้านท่านนั่นเอง ด้านสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลารายงานสถานการณ์ราคายางพาราประจำวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็ได้รายงานไปแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็ตรวจสอบกันได้เลยนะครับว่าราคายางสูงจริงหรือไม่นั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับชาวสวนยางพาราเรานี่เองครับ